สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป 12 ราศีรายเดือน คลิปนี้เป็นของเดือนมกราคม 2567 เป็นของชาวราศีสิงห์ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย รักตัวเอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้เราจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาในทุกสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวม มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะแต่ละคนเนี่ยยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก ที่เราจะต้องนำมาอ่านประกอบกับดาวจร การเตือนนะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่น หลัก พรหมวิหาร 4 หลักอิทธิบาท 4 มรรคมีองค์ 8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในเดือนมกราคม 2567 เนี่ย ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อนนะ ดาวพุธตรงเนี้ยอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยตั้งแต่ที่ 23 ธันวาถึง 9 มกราคมก็ประมาณช่วง สัก 2 อาทิตย์ได้มั้ง มองว่าการเงินของคุณเนี่ย จะหมดไปกับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณ บางคนเนี่ยจะซื้อของเข้าบ้าน บางคนจะการไปซื้อบ้าน ซื้อรถที่ดินก็ได้ รวมถึง การใช้จ่ายบนโลกออนไลน์เอง แต่ทีเนี้ย ก็อยากให้ระวังเรื่องของ การเจรจา คำพูดต่างๆ เอกสารต่างๆ ก็ต้องระวัง เพราะว่า ดาวเจ้าเรือน ราศีพิจิกคือดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารเนี่ย จะไม่ถูกกับดาวพุธ พุธอยู่ในเรือนอังคารเขาเรียกว่าเป็นคู่วิวาทะ คู่วิวาทกัน เป็นคู่ขัดแย้ง ก็เลยมาตรงจุดนี้ว่า เราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้อง ระวังเรื่องของคำพูดด้วย เอกสารด้วยบางที เราอาจจะเป็นคนพูดตรง แล้วฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะไม่เข้าใจตัวเราก็ได้ หรือฝ่ายตรงข้ามเขาเองก็เป็นคนพูดจาตรงก็ได้ เราอาจจะไม่ชอบการพูดของเขาก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ และทีนี้ ตัวคุณเองก็จะนำโชคลาภมาสู่ครอบครัว หรือนำสิ่งดีๆ นำความสุขมาสู่ครอบครัวของตัวคุณ แล้วบางคนก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลครอบครัวของคุณด้วย และบางคนอาจจะมีสิ่งงอกเงยจากบ้าน รถ ที่ดิน แต่ก็จะได้พอประมาณนะ เพราะว่าอยู่ในคู่ขัดแย้งกัน อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูด เอกสารต่างๆอะไรเงี้ย ของแต่ละคนต้องไปดู และพอวันที่4 ไม่ใช่วันที่4 โทษนะคะ วันที่ 9 มกราคมถึง 29 มกราคม ดาวพุธเนี่ย จะเดินหน้ามาอยู่ที่ราศีธนู ทีเนี้ยการเงินคุณก็จะไปอยู่ที่ปุตตะละ อาจจะบางคนจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายจุกจิก บางคนจะไปลงทุนทำโปรเจกต์ต่างๆ โปรเจกต์เล็กๆของคุณน่ะ ซื้อของ ซื้อมาขายไปก็ได้ หรือบางคนเนี่ยจะให้เงินลูกหลานตัวเอง หรือไปใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลาน ของตัวคุณ แล้วจะบอกว่าดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะใช่ไหม เนี่ย จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค อันนี้ก็ใจเย็นๆ อย่าไปทุ่ม กันเยอะ การเสี่ยงโชค เพราะว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนได้มากได้น้อยนะ ก็เล่นกันพอประมาณละกัน แล้วบางคนเป็นโชคลาภจากโปรเจกต์ต่างๆที่คุณทำ แม้กระทั่งลูกหลานคุณเองก็จะสร้างความปลาบปลื้มกับตัวคุณ ถ้าเขามีการ สอบอะไรเนี่ย ลูกหลานคุณก็จะติดอะไรเงี้ย ทีนี้เรามาดูที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์เนี่ย ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาถึง 20 มกราเนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของสาชะกับกัมมะ สาชะมาอยู่ในเรือนพันธุของคุณเนี่ย ก็หมายถึงว่าก็จะมีเพื่อนคนรอบตัวจะมาเยี่ยมคุณที่บ้าน บางคนที่มีเกณฑ์เดินทางไปกับครอบครัว เดินทางไปเที่ยวกันเนี่ย หรือบางคนมีการติดต่อสื่อสารบนโลกออนไลน์กับเพื่อนคนรอบตัว ญาติพี่น้องบ่อยขึ้นก็ได้ ใช้สื่อออนไลน์กันมากขึ้น บางคนจะมีการติดต่อ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน รถ ที่ดิน สำนักงาน อันนี้ก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะ ว่าที่คุยกันเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องการซื้อขาย การเช่ากันหรือเปล่า แล้วดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ มาอยู่ในพันธุ ก็มองตรงจุดนี้ว่าบางคนอาจจะต้องนำงานกลับมาทำที่บ้านบ้าง หรือบางคนที่ ทำงานข้างนอกบ้าน บริษัทข้างนอกแต่บ้านตัวเองก็มีธุรกิจเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจต้องไปช่วยธุรกิจที่บ้านคุณด้วยเหมือนกันนะคะ แม้กระทั่งคนที่ทำ ธุรกิจ เกี่ยวกับ บ้าน รถ ที่ดิน พวกงานตกแต่งบ้านทั้งหลายเนี่ย ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พอวันที่ 20 มกรา ดาวศุกร์จะย้ายที่ราศีธนูเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ประมาณ1เดือน สัชชาปุตตะ คือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางอยู่ บ่อยขึ้น และในการเดินทางของคุณเองเนี่ยบางครั้งคุณจะได้เจอมิตรที่อายุน้อยกว่าคุณ และบางคนก็มีการเดิน ทางไปดูงาน ไปดูโครงการต่างๆ ไปอบรมเกิดขึ้น แล้วก็ทีนี้ไปเกิดไอเดีย อะไรดีๆขึ้นมา คุณก็กลับนำมาพัฒนาที่ธุรกิจคุณเอง หรือในงานของคุณอะนะคะ แล้วก็กรรมปุตตะหมายว่า คุณเองก็ต้อง ใน ระยะนี้คุณจะต้องรับผิดชอบงานเยอะขึ้น รับผิดชอบงานกับทุกอย่าง บางคนจะได้ทำงานที่ไม่ยืดเยื้อ หมายว่าเป็นงานที่ สั้นๆ ระยะเวลาประมาณสักเดือน2เดือน บางคนก็ทำงานที่จบในขั้นตอนเดียว ไม่ได้รับผิดชอบหลายขั้นตอน และบางคนงานคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเด็กๆ บางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับบ่อนคาสิโน อันเนี้ยถ้าเลือกได้นะ อย่าเกี่ยวข้องให้ดีที่สุด นะก็ถือว่าเตือนเรื่องการงานเนี่ย ก็ คิดว่าน่าจะมีชาวราศีสิงห์บางท่านที่อยากลาออกจากงานมาทำธุรกิจของตัวเอง อันนี้อย่าเพิ่งออกไปนั่งดูดวงก่อน ไปนั่งคุยกับนักพยากรณ์ว่าเรามีดวงที่ทำธุรกิจเองบ้างไหม ถ้ามีก็ทำในธุรกิจอะไรเนี่ย ถามได้เพราะว่านักพยากรณ์สามารถบอกได้ว่าดวงดาวไหนคุณเด่นเนี่ย คุณทำอาชีพนั้นได้เลย แล้วให้ดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร ส่วนคนที่ไม่สามารถทำธุรกิจเองได้ก็ทำงานที่เดิม เก็บเงินไว้ก็ได้ หรือจะเอาไปซื้อเป็นพวกพันธบัตร รัฐบาลทั้งหลาย หรือ สลากกองทุนรวมออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณก็ต้องศึกษาละเอียดกันให้ดี แต่ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้ ส่วนคนที่จะลาออกแล้วมาทำธุรกิจต่อยอดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อันนี้นะเห็นดีนะ แต่คุณต้องศึกษารายละเอียดธุรกิจให้ดีๆนะ เพราะถ้าคุณทำตรงนี้สำเร็จนะ ธุรกิจเนี่ยจะรุ่งเรืองยาวนานเลย อาจจะได้ต่อถึงเจเนอเรชันของรุ่นลูกคุณก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน ส่วนคนที่ธุรกิจมีปัญหาเนี่ยนะอยากให้มองมาที่ปัญหาว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า เช่น ความ ขยัน ความเอาใจใส่ งานของเราเนี่ยน้อยลงไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองอะ ให้ไปดูว่าวิธีการทำงานของคุณตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง และให้ดูเรื่องของหุ้นส่วนบริวารแต่ละแผนกนะมีการยักยอกภายในเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวผลิตภัณฑ์น่ะ มาตรฐานเหมือนเดิมไหม แล้วก็มันจะมีปัจจัยภายนอก อันนี้ปัจจัยภายนอกเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เลย อย่างที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเห็นไหม บางธุรกิจก็ล้มไปก็มี เราอาจจะสามารถควบคุมได้ก็คือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในคือตัวบุคคล ตัวสินค้า อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ และในเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็มองว่า การเงินเนี่ยนะแบ่งไว้2กรณี คือชาวราศีสิงห์ที่ปัจจุบันนี้มีเงินเก็บนะถือว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่ กรณีที่2เนี่ย ชาวราศีสิงห์ที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณก็ต้องมองย้อนกลับไปดูว่าวิธีการใช้เงินของคุณเป็นแบบไหน ลองหาสาเหตุให้เจอนะคะ และตั้งเป้าเอาไว้ว่าปีนี้เราต้องมีเงินเก็บ จะเก็บมากเก็บน้อยก็เก็บเถอะค่ะ เพราะหน่อยเงินเก็บเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้า คุณก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนนะคุณจะเห็นเลยว่าอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น ทีนี้ดูที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคารเนี่ย จะมาอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยประมาณ วันที่ 27 ธันวา อยู่ตำแหน่งเนี้ย 45 วัน ในช่วงตำแหน่ง 45 วันก็มองว่า คุณน่ะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องคุณน่ะมาดูแลบริวารให้กับคุณก็ได้ หรือจะมีการทำธุรกิจภายในครอบครัวเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ซื้อขายบ้านรถที่ดิน แต่ตรงจุดนี้ก็ให้ระวังว่าอาจจะมีความคิดว่า มีความ ไม่เข้าใจกันบ้างนะ อันนี้ก็ต้อง เช่นถ้ายกตัวอย่างเช่นสมมติว่า คุณให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติคุณน่ะมาเลี้ยงดูลูกคุณนะ บางทีเขาอาจจะบ่นเราก็ได้ หรือไม่เราก็บ่นเขาได้ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อย อันนี้ก็ฝากไว้นะ แล้วก็ ให้ระวังด้วยว่า ให้ระวังเรื่องการเอาแต่ใจของตัวเราเองเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ทำอะไรก็ปล่อยไปตามอารมณ์ไม่แบบ คืออยากทำอะไรก็ทำ ไม่สนใจคนอื่นเขาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะ หรือการ ไว้ใจบริวารมากมากเกินไปไหมช่วงนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะสร้างปัญหาให้กับความทุกข์ให้กับคุณได้นะ แต่น้ามองว่าตรงนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ คุณสามารถแก้ไขได้เหมือนกัน ทีนี้ที่ดาวอาทิตย์กันบ้าง วันที่1ถึง15เนี่ย มกราเนี่ย ดาวอาทิตย์คุณอยู่ เป็นดาวเจ้าเรือน ตัวคุณเองอะอยู่ในตำแหน่งปุตตะ ก็มองว่าตัวคุณอาจจะชอบกินของจุกจิก หรือทำตัวเป็นเด็กก็ได้ บางคนน่ะจะติดลูกห่วงลูก หรือบางคนก็เพศเจ้าโปรเจกต์ต่างๆ คิดที่จะทำโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี้สารพัดที่จะทำอะ และพอวันที่ 15 มกราไปเนี่ย อาทิตย์เนี่ยจะย้ายอยู่ที่ ลัคนาราศีมังกร ก็มองตรงนี้ว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณจะต้องใช้ความอดทนวิริยะอุตสาหะ ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคุณถึงจะประสบความสำเร็จ และบางที ตัวคุณเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูนะ เพราะปัญหาต่างๆมันก็เป็นได้หลายรูปแบบ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพเอง อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ แต่น้ามองว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ แต่ถ้าในเรื่องสุขภาพก็อย่าเรื่องของสายตา ความดัน หัวใจ ตรงจุดนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ดูที่ดาวมฤตยูกันบ้าง ดาวมฤตยูเป็นดาวเจริญ กรรมะเรื่องการงานของคุณเนี่ย ก็มองว่า มฤตยูเนี่ย ทางโหราศาสตร์แล้วนะเขาบอกว่าโรคภัยอาเพศให้ทายมฤตยู อาเพศเนี่ยนะมองเป็นคือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของภัยธรรมชาติเองก็ได้ หรือเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ หรือก็สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยจิปาถะที่จะเกิดขึ้น อันนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำอะค่ะ แล้วก็การทำบุญกุศลของแต่ละคนมากน้อยเพียงใด อย่างตอนนี้มฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะ จะอยู่ตรงเนี้ยเป็นระยะเวลา7ปี ก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยมฤตยูเนี่ยเดินหน้า แล้วก็พักองศาเนี่ยเกือบปีนึงละ ก็เหลืออีก6ปีกว่า อย่าเพิ่งไปมองว่า6ปีภาพใหญ่ ให้มองเป็นปีๆไป อย่างเช่นปี67เนี่ยให้มองว่าจะมีอะไรเกิดกับ การงานของเราบ้าง บางคนที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ หรือสื่อออนไลน์มาใช้ในงานของตัวเอง บางคนก็อาจมีการไม่สบายก็ได้ เนื่องจากการทำงาน อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะ ก็ได้มองอยากจะฝากบอกชาวราศีสิงห์แล้วกันว่า ที่ผ่านมาน่ะ คุณคิดว่า งานคุณเนี่ย มีผลกระทบ จากดาวมฤตยูไหม ถ้ามี ช่วยเล่าใต้คอมเมนต์ให้นะฟังหน่อยนะ อยากจะเก็บไว้เป็นความรู้ เก็บไว้เป็นสถิติ เพื่อที่เป็นข้อมูลเชิงวิชาการ เผื่อ เราจะได้เก็บไว้สอนนักโหราศาสตร์รุ่นต่อไปว่ามฤตยูเนี่ยที่อยู่ในกัมมะเป็นเรื่องของอะไร หรือเราสามารถเอาไว้เตือน ชาวราศีอื่นที่เวลามฤตยูไปอยู่ในเรือนการงานของเขา อันนี้นักฝากไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะอยู่แค่ 30 เมษายนปี 67 เป็นดาวเจ้าเรือนของปุตตะกับเรือนมรณะ ปุตตะสุภะ ลูกคุณอ่ะ จะว่านอนสอนง่าย จะไม่ดื้อเชื่อฟังคุณ อาจจะทำให้ตัวคุณมีความสุขก็ได้ หรือคนที่ไม่มีบุตรเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปทำบุญกับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จะทำให้คุณมีความสุข แล้วคุณก็จะได้บุญด้วย บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศก็มีนะ บางคนจะมีโชคลาภจากทางไกล หรือการที่คุณลงทุนระยะสั้นๆน่ะในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย ก็จะทำให้คุณมีความสุขเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร และทีนี้ดาวดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ อยู่เรือนสุภะ ก็มองว่า ถ้าใครในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่จะเป็นเรื่องของรูปแบบการทำงานเอง หรือเดินทางไปทำงานเรียนที่ต่างประเทศเนี่ย หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย งานประกันทุกชนิด งานรับเหมา อันนี้ก็ยังถืออยู่ว่าเกณฑ์ที่ดี และบางคนเนี่ย จะได้มรดก แต่ให้ระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องดูนะ และทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ย วันที่1มกราเนี่ย ดาวเกตเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งสุภาคุณเนี่ย เป็นระยะเวลา 60 วัน ใน 60 วันนี้นะก็มองว่า บางคนเนี่ย จะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็มี หรือ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็มองว่า บางคนจะไปขอพรในเรื่องของอะไรอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือเรื่องขอบุตรก็ได้ อันนี้ของแต่ละคนนะ ก็จะพูดเลยว่าจะมีบางคนที่ได้ เพราะคนที่ได้เนี่ย คือคุณต้องมีบุญสัมพันธ์กับ สิ่งที่คุณไปขออ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ คุณต้องมีบุญสัมพันธ์กับท่าน และตัวคุณเองก็ต้องทำบุญมาส่วนหนึ่งอ่ะ คุณถึงจะได้ แต่ถ้าอยากจะไปขออะไรเนี่ยนะ แนะนำว่าเป็นพระปางสมาธิ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่นะพูดอย่างหนึ่ง ถ้าใครไปขอเรื่องลูกเนี่ย ขอนิดนึง การที่ คุณไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีคำ ที่คนเคย พูดว่า ถ้าเราไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย เราไม่สามารถตีได้ แต่นะความคิดนะว่าตีได้นะ ถ้าเราตีสั่งสอนเขาว่าให้รู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด อย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ว่าหรอก และอย่างหนึ่ง การที่คุณไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ย เราเองก็ต้อง ชวนกันไปทำบุญ กันบ่อยๆ เป็นการเสริมบุญบารมีให้ตัวครอบครัวคุณเองและตัวลูกคุณน่ะ และลูกคุณก็จะไม่ดื้อ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ทีนี้ดูที่ดาวราหูกันมั่ง ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ปัตตนิเนี่ยมาอยู่มรณะคุณเนี่ย เป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่งตั้งแต่ที่ 17 ตุลาคม ก็จะมองว่าตรงจุดเนี้ย คู่คุณน่ะมีเกณฑ์ที่ต้องห่างจากตัวคุณ ห่างเนื่องจากอะไร มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน ที่บ้านไหม หรือ คู่ครองคุณไม่สบายก็ได้ ถ้าไม่สบายเนี่ยก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของ เท้า หรือ โดนสัตว์มีเขี้ยวมีงากัด แมลงสัตว์กัดต่อย ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง แมลงสัตว์กัดต่อยคืออาจจะถูกผึ้งต่อแตนต่อยก็ได้ อันนี้ ก็ต้องดูของแต่ละคน ก็เลยว่าถ้าเตือนคนที่มีคู่เนี่ย คนมีคู่ คนมีแฟนกัน คนคุยกันอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคู่ห่างกันอะไรกันก็อย่าเพิ่งงอแง อย่าเพิ่ง เข้าใจผิด หรืออย่าเพิ่งทะเลาะอะไร อย่าทะเลาะกัน เพราะว่า ถ้ามีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมานะ อยากให้คุยกันด้วยเหตุและผล ถ้าคุยกันด้วยเหตุและผลและใจเย็นเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น และสามารถที่จะแก้ไขได้ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วย ส่วนคนโสดเองเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาคุย อาจจะเป็นคนชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือคน พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ อันนี้ก็ดูกันให้ดีนะ ว่าเข้ามารูปแบบไหน มาจริงหรือมาหลอกลวงอะไรหรือเปล่า อันนี้ทุกคนต้องไปพิจารณากันเป็นเคสเคสไปนะ และถ้าใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย นะ อยากให้เอาหลายๆอย่างไปองค์ประกอบ เช่น ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติ ต่างศาสนาไหม เพราะแต่ละศาสนาเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์ ไปด้วยกันหรือเปล่า และส่วนคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย นะแนะนำว่า ให้ ไปดูดวง ไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ ดวงความรักดีหรือเปล่า ถ้าดวงความรักดีเนี่ย อันนี้มีไปเถอะ สนับสนุนให้มี แต่ถ้าดวงความรักไม่ดีนะ ให้ไปโฟกัสเป็นเรื่องของการงาน การเงิน เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ กลับมารักตัวเอง พัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต หาเงินทองได้เยอะคุณจะไปเที่ยวที่ไหนคุณไปเถอะ ไม่ต้องมีใครตามหึงหวงคุณด้วย แล้วอย่างหนึ่งไม่ต้องไปเปย์ให้ใครนะ เพราะส่วนใหญ่สายเปย์ ผิดหวังมากกว่าสมหวัง อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ และทีนี้อยู่ที่ดาวเสาร์กันบ้าง ดาวเสาร์เป็นดาวเจริญอริ มาอยู่ในตำแหน่งปัตตานีคุณเนี่ย2 ปีครึ่ง ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว ปีหนึ่ง ประมาณปีหนึ่งก็เหลืออีกปีครึ่ง ในปีครึ่งก็มองว่า อาริเนี่ย ก็แบบที่บอก จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ต้องมีความที่อดทนวิริยะอุตสาหะ ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็น อีกมุมหนึ่งคือมุมลบก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ย จะมาที่คู่ครองของตัวคุณเอง อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร และอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ที่คู่ครองตัวคุณเองนะ จะกระทบตัวคุณด้วย เห็นไหมเนี่ยเล็งกันอย่างเงี้ยจะกระทบตัวคุณ เช่น สมมติคุณ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย บางทีคู่ครองคุณไม่สบาย ตัวคุณเองก็ไม่สบายก็ได้นะ หรือปัญหาต่างๆเหล่านั้น ถ้าไม่ใช่เรื่องของ สุขภาพเป็นเรื่องอื่น ตัวคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเหมือนกัน โดนเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องไปดูของแต่ละคนนะ คือเรามองว่าปัญหาต่างๆถ้าคุณมีสติใจเย็นเนี่ย ปัญหาเนี่ยคุณจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ มีวิธีแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นได้ ทีนี้ก็ให้เรื่องของสุขภาพเนี่ย ให้ระวังเรื่องของ คอ หลอดลม โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท น่อง หน้าแข้ง ข้อเท้า โรคลมทุกชนิด ภูมิแพ้ต่างๆ ทุกคนเนี่ยจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีเลยใช่ไหมคะ ให้ดูไขมันกับน้ำตาลว่าสูงไหม ถ้าไขมันน้ำตาลสูงเนี่ย ถึงเวลาที่ออกกำลังกายแล้ว จะออกแบบไหนล่ะ ที่ทุกคนชอบ แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดิน เดินวันหนึ่ง 5 กิโลสัก 6 เดือน ต้องไปทดลองดูนะคะ ถ้าไปทดลองทำแล้ว ลง อันเนี้ย ให้ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะหน่อยเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ คือร่างกายอาจจะต้องแข็งแรงอะ ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว เพราะเปอร์เซ็นต์คนโสดก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยบ้านเราต้องบอกงี้ ส่วนคนที่ร่างกาย น้ำตาลไขมันปกติก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน ร่างกายจะได้แข็งแรง ทีนี้ก็เตือนการไปดูหมอ การไปดูหมอเนี่ยก็ขอให้ดูกันแบบมีสติ ถ้าไปดูแล้วถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์อย่างนู้นอย่างนี้เสียเงินเสียทองเป็นหลายพันนะ แนะนำว่าคุณไปทำบุญ ให้สบายใจ แล้วก็กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบก็ได้ ผ้าถุงแม่ก็ได้ ครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แม้กระทั่งใช้ผ้าถุงแม่คุณเนี่ยพกใส่กระเป๋าสตางค์ได้เลย และสิ่งที่ใกล้ตัวพวกคุณก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้นะขอแนะนำการนั่งสมาธิละกัน เพราะที่ของน้าศึกษามา น้าศึกษาของสายหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคลมา เขาจะมีการเดินจงกรมเพื่อที่จะเคลียร์ อารมณ์เราเนี่ยให้ปกติ แล้วก็ไปนั่งสมาธิ แล้วก็บริกรรมคำว่าพุทโธ พุทโธไว้ที่ไหนล่ะ จะมีที่เลือกคือหน้าผากหัวใจท้อง สมมุติเราชอบหัวใจ เราก็พุทโธไว้ที่หัวใจ พุทโธ พุทโธไปเรื่อย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การยืน การนอน คุณสามารถใช้ได้หมด พุทโธได้หมด พุทโธไปเรื่อยๆ เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ เวลากระปุกออมสินใบนี้เต็มเนี่ย บางทีไม่ทันเต็มหรอก จะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณในเวลาที่คุณมีปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไรเนี่ย คุณที่ปฏิบัติจะรู้ สุดท้าย น้ามองว่าชีวิตเนี่ยคือการเดินทางนะ ถนนของทุกคนนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดเนี่ย ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนรอด แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ทุกคนได้เจอเนี่ย เป็นแบบทดสอบอย่างดีนะ ถ้าทุกคนผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนนะจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามวันเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ เดี๋ยวถ้าในคลิปมีเสียงน้องหมาอะไรเงี้ย ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ